ได้ไปสิปายโตเนี่ยแลหละงามเลยทุกคนสวัสดีทุกคนอ้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวอเด้งทุกคนเมื่อกี้หาพืองไปให้งวงคือเก่าทุกคนหลังจากเราหายแล้วนาเก่าเนาะก็ได้ไปเผาหัวงวงคือเก่าไปเลยที่และเแบบซี่และวิธีชีวิตของคนมาหนอกคอกนาเนาะแต่เมื่อนี้ได้หาไปทุกคนไม่ได้ขี่รถในมื่อนี้พอเข้ามานาะเขาอ็นย่างมาสิกัน ปูการปามาเลยนะอายุหากินมาเลยนะเลยบุญเอาไปเนาะบวกใส่น้ำมันหลดกระบราลไะไปใส่กระเป๋าป่านคือเก่านี่แหละหนักมาเศร้าเลยยังมาหดเขื่องซ้ำ่ก่จะหดบึงนะเศร้าก่อนนะมันมึงอะมหนักเขาหยัดเต็เต็มมันโบกเลยนะแบบแน่นๆเลยนะ ใครแตม้มแดด,ดทุกคนใครแนงมันนี่ขำมันแดดเนี่ยห,หัวไปเช่าลายห่มอยู่มึงนี้ขี้น้ำก่อนเดีย๋ยวเขาเดินทางต่อเดินทางต่อไป เาฮอบที่สองเลยทุกคนก็จะลงมาหาอันสอนปูอนปลาเนาะน้ำบึงบกเลยงานจุตายแถวนี้ก็ได้เสมือฮอบที่ช่องเลยทุกคนเำมามาย่งีิต้มมันเมื่อยกีต้มมันลายแถวบึงเถาหลัดมานี่มันไกลฮอบฮอบที่ชองคือว่าฮอบจุดท้ายนะก็จะหอน,หนานี่ ทาไมอย่างนะพี่ต้อมเหนื่อยโอ้ต้องใกล้กันนอดมันเหนื่อยมันเหนื่อยไปอ๋อเด็กว่ะมาดูหมหน่อทุกคน Hãy hết đại lý, nên mình đang quét hỏa nó. Mày hết hảo cà bàn nữa. Mày gặp mày hát hết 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 มามันี่ได้บอ,อ,อนนาายัอยง้นทติหอดทุกคนเกิดะยยอะไรขย้อย <laughs> โอ้ตัเหนือหน่อยไรเหนือหน่อยไรเหนื่อยไว ข้าวหอมเรียบร้อยทุกคนหาเพื่องมาผัดประกดพี่พไอ้อันเอารถมาเนาะผัดแบบบอกกันโอ้วไงห,หนึ่งทุกคนเด้อเด็กมากับร้านน้อยเนาะส่องติดชองต่อเลยนะเดี๋ยวเพื่องให้งัวก่อนหาคุชชิลอก์กันทุกคนคุชชิลอ์พอได้กินเพลนเนาะบุมีของกินคุณแท้าหอมน้ำไม้ไับ้านเท่านี้แหละ mạnh nữa nhỉ. nào. กระลีได้โอโ้ปีกปีกทุกคนที่เราปีกนี่เอา้านี่ที่เราปีกโอ้เป็นปีกเลยได้มันแล้วนี่เอาห้อยเฉยหย่ญญาแต่ยังน้อยบ่มี่เอ็นไปเขาไปขุดห้องบันทึอยังไปลงห้อห้อยเฉยนี่แหละห้อยเฉยหย่านี่แหละ หนาเขินกบบางหนานี่กบตัวหนึ่งมันเต้นออกมาจากกองพยาบาลกำลังหาควายจิรอที่นี่เด็กกบอยู่ทา้งหน้าบึ้งนี่เหลืองๆอยู่ทา้งหน้านั่นเปดเขียว,วๆเลยเหลืองๆ ตัวนี้ยังบ่มีปีกเลยตัวนี้เด็กสิมัน,ล,ล,น,น,นลายเลยนี่ยเดไดในโบลายบันไดทุกคนจิ่รอปีกงามเลยจิ่รอปีกนี่สิไลกว่าจิรอน่มีปีกเนาะอันนี้เด้ไปสิปายโตเนียแหละ คือสิมันเลยมีตัวทองโฉลน,นเดี๋ยวไปกินก่อน เรียบร้อยยกบน้อยตัวหนึ่งแบบที่เรออาหารเพนทำเลยเจ้านจนบ่ายโมงเลยจะไปให้กินก่อนจะปิ้งดังไฟปิ้งก่อนปิ้งอย่างนั้น กบครับจิอออ๋อทุกคนซุกแล้วทุกคนอาหารกินง่ายของเรา ที่สองโมงมีกินข่าวมากินข่าวน้องกันทุกคนข่าวรกันอ,อยู่หากิน,กนไขมันนะลงมือเลยเขากะ อยากเขาแห้งเลยบนนี่แจกผิดอีกอ้ว ให้มาทุกคนอจิหลอให้มันตัวหนึ่ง่ะจะไปจิกล,ลูกวบ่แล้วยัเพันใบอีกกี่หนละเป็นหมวเดินทางซะมานำตัวหนึ่งจ้อยกระจอยฮะพีเอากินพฮ่ขอได้เป็นหมูก,กันนะ,ะกินเขากินกับรถด้กินเข่าเรียบร้อยทุกคนกินเข่ากับที่ทุกคนเห็นนั่นแหละเนาะตัวไปคุดนั่นแหละ ล้วก็ได้กบตัวหนึ่งล้วก็จิหล่อสิบป,ปลายโตหน่ยนะคิปเฮากับสิมีประมาณนี้เนาะทุกคนคลิปชีวิตกัดไปอยู่วิธีชีวิตนะมันี่ก็มาหาอันเลี้ยงงูว้เก่าหน่อยเลยหาเพื่องมามื่อนี้ไว้พากันคิปหนา้าทุกคนขอบใจทุกคนที่กำลังติดตามเนาะบ๊ายบายเดี๋ยวฝักพ่อนคอมันนี้